สวัสดีค่ะ มาขุดให้เบิ่งเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ต้นลำใหญ่ๆมือน่ะหนูสงสัยว่าเพิ่นสิมีหัวบ่ มือนี่ก็ตั้งใจจะมาขุดค่ะ อืมเนี่ยค่ะลำเพิ่นนะคะ อายุห้าเดือนกว่าจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ อันนี้จะเทียบกับ ขวดน้ำเนาะค่ะเนาะนี่ขวดน้ำนี่ค่ะนี่ ใหญ่ก็ขวดน้ำได้จ้ะพี่น้องใหญ่กว่าค่ะแนมเบิ่งได้เลยนะคะ อันนี้บ่แม่นมุมกล้องหรือว่าอีหยังเด้อค่ะ เพราะว่านูดเอาขวดน้ำมา อ่ามาไกลๆกันให้เบิ่งนะคะ ว่าระหว่างขวดน้ำกับหัวมันเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ กำลังขุดเบิ่งอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ย เนี่ยค่ะ มีหัวอยู่จ้า มีหัว อลังการ หัวอลังการแห้งจ้ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้เว้าเองเด้อค่ะเด้อให้ภาพเป็นบรรยาย พอก่อนนะคะแอดมินเดี๋ยวให้น้ำมันบกก่อน